สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด งวดประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับเมื่อวานนะครับผม หลุดไปนะครับผม วันนี้ก็แก้ตัวใหม่นะครับผม ก็ต้องขอโทษ FC พี่น้องนะครับผม ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผมสำหรับตัวเลขนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม สำหรับ วันที่ 11 แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 7 กับ 2 นะครับผม ก็จะเป็นเลขดับนะครับผมของเมื่อวานนะครับผม สำหรับ 7 นะครับผมแอดมินก็เจาะให้ที่ 70 นะครับผม 74 76 และก็ 78 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผมแอดมินก็เจาะให้ที่ 20 24 26 29 และก็ 27 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผม ให้กับ FC พี่น้องเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถเลือกคู่ได้นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 11 นะครับผม 22 44 55 และก็ 77 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 126 629 870 และก็ 274 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ